สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเปิดเทอมเรียนที่มหาลัยวันแรกนะคะ ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้ว เราจะไปกินร้านส้มตำโจ๊ะโจ๊ะกัน
ส้มตำใน ไม่เบอร์ไม่ไหม
อ่ะ
สรุปใครพูด
<laughs> สรุปช่องใคร
เราจะไปกิน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับ Mijimhew กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น
และไอนะคะ
อ่า วันนี้เป็นวันเปิดเทอม
ประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะและในวันนี้นะคะ เราจะมาสอนผูกเชือกอุ้ยทำไมหน้ามาเป็นบาร์โค้ดแบบนั้น
ค่ะวันนี้เป็นวันเรียนวันแรกเปิดเทอมวันแรกนะคะ ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็เรียนเสร็จแล้ว เราจะไปกิน
จะพาวันนี้จะพา Mijimhew ไปทำนม
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มีแล้ว
ไม่ทำเว้ย
นี้นะคะ เราจะพาไปกินส้มตำที่เขาบอกว่า ในตำนานเขาบอกว่าในตำนานจริง
เออ
คิดไม่ออกบอกในตำนาน
ส้มตำหนึ่งร้อยปี
มันไม่ถึงคนทำไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
คน
ส้มตำที่มีชื่อเสียงในช่วงหนึ่งนะคะ ที่มัมเหลิมเคยรีวิวจนโด่งดัง แล้ววันนี้เราจะพาไปกินส้มตำ
เจอเจอ
เจอะเจอะ
วันนี้เราก็จะพาไปทำนม
กินแล้วปะ
ครับผมเดินยาวๆครับ ผมเพิ่งรู้ว่ากรุงเทพโอ้ว้าว โอ้ว้าวผมเพิ่งรู้ว่ากรุงเทพร้อนขนาดนี้ครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ เออ
ร้อนพอๆกับความสวยของเราเลย
เออเออไปดีกว่า
ครับผม
เดี๋ยวเล่นอางายกัน
ได้แหละหัวไหลหัวนม
ภาษาเหนือภาษาเหนือ
หัวไหลนมหัวไหลนมนม
หัว
หัวเอาภาษาอะไร
เอาหากลางหากลาง
อ่ะอ่ะหัวไหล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 เหนื่อยปะ
เออเชื่อไปเชื่อไปไม่พี่ไอ้เราไม่เหนื่อยหรอก
ไม่มีนะจ๊ะหมายถึงตัดให้มึงออกไปเนี่ย
มีโต๊ะสวัสดี
อุ่นเธอนับเราถึงแล้ว
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วค่ะส้มตำเจ๊เข่ง
เข่งเหี้ย
เราก็ถึงแล้วค่ะส้มตำนั่งยางถึงแล้วครับน้ำอุ่นเธอแง่มึง
นี่ไง นี่ไง
ไป
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะถึงแล้วค่ะร้านน้ำปั่น
ถึงแล้วค่ะทุกคนพิสูจน์ความแซ่บได้แล้วที่นี่ส้มตำน้องรีจอยโจ๊ะโจ๊ะไม่เผ็ดไม่ค่ะ
กูเนี่ยมาช่วยเขาตั้ง ออกไหนออกใครคือตัวแทนนอกและใน
ใครใครนอกกูใน
อ่ะนอกในนอกในนอกจบ
น้อยออกใน
อืม
นี่ this place yeah
อันนี้เคยกินมันจะเป็นแบบว่ารวมหอยรวมทุกอย่างมีปลาหมึกมีกุ้งด้วย
ตามคอนโดนะร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งมันคุ้มพวกย่างอ่ะคือแบบ
อื ม
ที่บอกเลย
ขี้คือ
ที่
อร่อย
ที่สุด
อ๋อ คิดว่าขี้
ไก่ย่าง <laughs> ที่ก็เบ่งไปเลยสิคะกูแนะนำตังตำสองอย่างไม่งั้นมันจะตายอีดอกโอ้โหวันนั้นน่ะลิ้นกูออกมาดิ้น
Oh my gosh สมแจ๋ไง
แกดูแกดูพริก
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหมูเอาแรงนั่นตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหม
เป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ได้แดกเลยกำลังงงว่าการจัดการร้าน
ไม่ได้ใส่ให้
อ่ะอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ก็เลยไม่ได้อวยพูดตามจริง
อืมข้าวเหนียว คือข้าวเหนียว รสชาติเหมือนข้าวเหนียวเลย
จริงเหรอขอชิมก่อน
เฉลยเป็นข้าวเจ้าปลอม ลำ
ลำลำ
อืม
วิอร่อยเหมือนไก่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
ไก่อ่ะ
ไก่อร่อย
ไก่มัน
กูไม่เคยเลยว่าเขาจะเขาจะเอาจระเข้มาทำเป็น
มันนัวมันแบบ
นัวซี่
เหมือนขนาดเนี้ย
มันนัวซี่
จริงๆมันเป็นอย่างนี้
ตักอะไรกินไม่ได้
จอยไม่ได้มาตรฐาน
มันตักอะไรกินไม่ได้นะคะทุกคน มันตักไม่ได้ค่ะ
อีเดอ
นี้นะคะ
โอ้ยเฮีย
เราจะมา
อุ้ยเมื่อกี้ซดน่ะ
สาธิตการกินไก่
ลวกลิ้นอ่ะ
หนึ่ง
จริง
เอาเข้าปาก
อ่ะฮะ ไก่ไม่ตาย
สอง
คอสุก
ไม่มีอะไร
อีเชี่ยนี่แม่ง
ลิ้นพอง
โอ้ยลิ้นกูออกมาดิ้นแล้วทุกคน Everybody dance now
หลังกล้องเป็นไรอ่ะ
คุยกันภาษาเล็บคุยกันภาษาเล็บดิ
ไม่จะโดนหน้ากูเนี่ย
โอ้ยแล้วมาคุยอะไรหน้ากูเนี่ย
จบแค่นี้ period
อร่อยไหมคะวันนี้
เสือก
ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้างเพื่อน
เหมือนส้มตำเลยครับทุกคน
อืม
ไก่ก็เหมือนไก่เลยค่ะ
อืม
อร่อยค่ะรสเลิศค่ะ
อืม
หอยเหม็นค่ะหลอก
มาแล้วทุกคน บ๊ายบาย
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวา ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาเอย ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่มาแล้วชุดโกโกวา